ไอ้มันมาเป็นแนวกินตัวเนี่ย โอ้หนีดีกว่ายายแกล้งโอ้อะ <laughs> ไปละ <laughs> ยายแกล้งอะห่อขนมให้มันโกรธแล้วนะ <laughs> มันโกรธยายแล้ว โอ้กู สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี ครับสวัสดีค่ะหน่อยแว่นอู้มีแต่วิ่งเว้ย ดูดิเล่นกันแรงแรง ก็มันความสุขของโอ้กับแว่นแล้วก็พี่ตังอ่ะ ดูพี่พี่แว่นอ่ะไม่ยอมนะ แน่จริงก็เอามาที่เราแว่นโอ้โหโอ้โห มาเร็วก็มาเร็วมาเร็วพอแล้ว โอ้ยพี่ตังอย่าทำน้องแรงสิลูก ไม่มันเฮ็ดตังแห้งตังเฮ็ดมันแห้งคือกันนั่นแหล้ว โอ้เลิกเล่นแล้วป๊าป๊าโอ้เหนื่อยอ่ะไม่ชอบเล่นกับพี่แว่นเหรอพี่แว่นเหรอเล่นแรงอ่ะเอาไปล่ะ เออรั่วช่างมัน <laughs> เพราะว่ายังไงมันก็รั่วต้องต้องเอาต่อสายใหม่ เอาเหนื่อยแล้วกินน้ำแล้วอ่ะ เอาแล้วพี่โอ้กินไหนอะลูก โอ้กินตรงนั้นเหรอลูก โอ้ต้องหากินตรงที่คนไม่กินเดี๋ยวผมเบิร์ดได้พูดไม่รู้เรื่องอ่ะเอ้ยยายมีถุงด้วยอ่ะยายต้องมีขนมแน่ๆเลยอ่ะ ยายไม่ให้กินหรอก เอ้าอะไรคนนี้ มากินทำไมในกระมังทีนี้เอ้าพี่แอนกินคนเดียวเหรอลูก เปลี่ยนให้กินผู้เดียวนี่แหละจังไม่มีผู้ใดแย่ง แม่นกันเมื่อยอ่ะ พี่ตังไงแม่นแม่นเจ้าอ่ะพี่ตังก็ยังเฮ็ดให้แม่นอยู่แม่นก็เมื่อยอ่ะ แม่นบ่อยากเล่นนะพี่ตังแล้วพี่ตังเฮ็ด เอายายก็เสียเสียนแล้วบัดนี้ ยายเสียเสียนแล้วแม่นน่ะเฮ้ยยายบ่ฮู้เรื่องเลย ยายมีขนมมายาย ยายจะมาขนมให้ตังให้แม่นกินที่ล่ะ เฮ้ย แบบนี้แม่นก็ย่างน้ำก้นหมดแล้ว โอ้จะไปกินขนมกับยายแต่ว่าเนอะชอบเดินสวนทางจังเลยอ่ะ ว่ายายมีขนมเว้ย
เอาตะกร้า กาแฟด้วย
เอาเด้ อ่ะนั่งรอก่อนลูกนั่งรอยายก่อนลูกเออพี่โอนั่งรอแล้วพี่โอนอนรอแล้วโอ้ก็ต้องรอแล้วมาขอเลยกับป๊าป๊าเราไปขอกับยายดิ ยายจะให้แม่นกินนี่หลีวะ โอ้ยแม่นนี้เหรอเว้ยยายบ่น่าสิให้กินโอ้ยยายมาแล้วมายายมาแล้วยายมาแล้วคันยายมาแล้วนี่ได้กินคักๆเลยละ แม่นั่งลงสิลูกแม่นั่งลงยายไม่ให้กินเด้ เออ เออรู้จักนั่งลงหน่อยเอาพี่แว่นอ่ะโอ้จะไม่ได้กินเพราะพี่แว่นนี่แหละ ยายทำไมไม่แกะสักทีเอ้าใครมาล่ะอุ้ย น้องแมวมา <laughs> แมวเหมียวมาเหรอ แหมไม่ดีกะระวังไอ้นั่นนะลูกเข้าไปแล้วระวังหนามกระจับอะล่ะ ไปไปกินขนมกับยายดีกว่าปะ กินขนมกับยายยายดีกว่าไป แว่นว่าสนใจไปได้แว่นเห็นขนมน่ะ เอาข้าวทำไมอ่ะอ๋อ
เมื่อวานนี้นี่มันไม่ได้ยายแค่กินเขาไปกิน
อ่ะนั่งลงสิลูกนั่งลงครับนั่งลงครับลูกโอเค ไอ้แว่นผ่าจนลิ้นหอยยายก็บ่ให้กินจักเทื่อ ไอ้มันมาเป็นแนวกินตัวเนี่ย โอ้หนีดีกว่ายายแกล้งโอ้อะ <laughs> ไปละ <laughs> ยายแกล้งอะห่อขนมให้มันโกรธแล้ว <laughs> มันโกรธยายแล้ว โอ้ก็โกรธดิยายแกล้งโอ้เหรอโอ้ไม่คุยกับยายแล้วล่ะ <laughs> ดูเขานั่งอยู่โน่นโอ้มานั่งตรงนี้นะครับทุกคนเพราะว่าโอ้โกรธยายแล้วโอ้ยายแกล้งโอ้ <laughs> ยายยายเอาถุงห่อกาแฟให้ไม่เอา <laughs> ยายแกล้งเหรอ เฮ้ยอุ้ยจะมันหักกันเนาะ พี่กับแม่นะที่รักกันแท้ต้องอาบน้ำแล้วลูก พรุ่งนี้อาบน้ำนะครับ โอ้ไม่สนใจแล้วยายแกล้งโอ้หนีแล้วโอ้ เป็นเขียดพหนีล่ะ แม่นบ่เครียดเด้ยาย แม่นถายายคือเก่าแม่นฮักยายคือหยังนี่ถ้ายายมีขนมอ่ะ <laughs> กินหรือเปล่ามากินกับยายเร็วยายเคาะปกปกแล้วเดี๋ยวเร็ว มีงอนมีงอน เดี๋ยวโอ้ก็ต้องกลับมาอยู่ดีอ่ะยายก็ต้องให้โอ้กินเหมือนเดิมแหละ ยุงเต็มที่นอนพี่ตังเลยเหรอ โอ้ก็ขอสิลูกอ่ะพี่แว่นก็นั่งรอโอ้ย โอ้ย โอ้จะได้กินหรือยังล่ะยายอ่ะอุ้ยทำไมยายนานแก่ได้จังเลยล่ะ โอ้รอนานน้ำลายยืดหมดแล้วอ่ะ เอานั่ง ทำไงก่อนลูกลุกขึ้นสิ พี่แว่นลุกขึ้นดีๆลูก นั่งลงค่ะเวลาทำไงคะเออเหอะจุ๊บยายด้วยลูกจุ๊บยายด้วยโอ้ยยายคือผมบังวะ <laughs> อ่าโอ้ยังไม่ขอมือเลยอ่ะ โอ้ไม่ขอหรอกโอ้ฉลาดอยู่แล้วล่ะ พี่ตังมาขนมเร็วลูก ตัง มาขนมกับยายเร็ว อย่าให้ยายเดินหลายยายปวดขา ทำไมมันหมดล่ะ
อุ้ย ไม่แบบนี้บ่ได้ได้แว่นคือสิกินเบิดไว้ทะลูก
<laughs>
แว่นต้องนำก้นยาย
โอ้ก็ต้องตามก้นยายอยู่แล้วล่ะเพราะว่ายายให้นิดเดียวเองโอ้ไม่อิ่มหรอก
อ่ะแว่นแว่นก็สิขอมือยายอ่ะแว่น
โอ้ก็ขอมือสิครับลูกโอ้โหมีแต่คนขอมีแต่คนอยากกิน โอ้ยายจะไปแล้วเหรอ ยายจะไปอ่ะยายจะไปข้างนอกหนูต้องเข้าไปไหนลูก
หนูต้องไปทำอะไรก่อน ยายจะออกไปข้างนอกหนูไป